มีเมนูหนึ่งที่มันหายไปจากร้านอาหารเนี่ยไอ้ที่เขาเรียกว่าปลาช่อนแป๊ะซะเนี่ย ทำไมทุกวันนี้ไปอยู่ในร้านอาหารแล้วมันกลายเป็นแกงส้มมาหมดวันนี้จะมาทำให้ดูเลยเราจะทำแบบรวบรัดลงหม้อแล้วกินได้เลยเราก็มาบั้งปลากันเลยนะเราก็จะบั้งประมาณเนี้ยเฉียงๆลงไป เพื่อให้เขาเปิดอย่างนี้ นะ ถ้าปลาเขาสดเนี่ยนะ เดี๋ยวเวลานึ่งออกมาแล้วเนี่ยนะเนื้อเขาจะขาวจั๊วะเลยแล้วก็ฟู แต่นี่เดี๋ยวเราต้องไปล้างอีกครั้งหนึ่งนะนี่เราบั้งก่อน สองฝั่งทำเหมือนกันเลยถ้าบั้งแบบนี้เขาก็จะสุกง่ายด้วยไง แล้วก็รสชาติที่เราปรุงลงไปเนี่ยมันก็ซึมเข้าตัวเนื้อปลาได้ง่ายด้วย ปลาก็เมื่อกี้เราล้างปลาก็ล้างด้วยเกลือแป้งมันก็เหมือนวิธีเดียวกับที่ล้างกุ้งนะไปดูคลิปย้อนหลังเอาแล้วกันวันนี้เฮียป๊อกจะสอนแบบทำกินในบ้านเราไม่ต้องไปนึ่งแยกให้มันยุ่งยากเพราะว่าในร้านอาหารหรือภัตตาคารจริงๆเนี่ยเวลางานเขาเยอะบางทีไม่ทันเขาก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันนะครับ แล้วค่อยยกตัวปลาเนี่ยไปใส่เตาปลายกตัวปลาไปใส่เตาปลาแล้วก็ใส่ผักกะหล่ำปีเข้าไปก่อน อ้าวคลิปก็ง่ายๆก็คือที่เคยทำให้ดูแล้วนะ มีผักด้วยมันก็ยิ่งอร่อยเอาผักใส่ไปก่อน นะมันจะได้นิ่มง่าย กะหล่ำปีเนี่ยนะเวลามาต้มเนี่ยมันมีรสหวานไงใส่เยอะๆเลยจะได้ไม่ต้องใส่เพิ่ม ไปเห็ดหอมเห็ดเนี่ยใช้เห็ดอะไรก็ได้ที่มีนะในบ้านมีเห็ดอะไรก็ใช้ได้หมดเลยแต่ในอดีตเนี่ยเขาจะใช้เห็ดเฟมิยองเห็ดเฟมิยองเนี่ยสมัยก่อนมันไม่มีแบบสดมามันจะเป็นแบบกระป๋องมาเป็นกระป๋องเนี่ยมาเป็นหัวแล้วเราก็มาซอยแบบนี้แหละ เมื่อก่อนเขาจะใส่เห็ดเฟมิยองนะทำให้มันดูมีราคา เราจะใช้วิธีแบบรวบรัด FC ได้ทำตามกินที่บ้านได้ง่ายๆเคล็ดลับความอร่อยมันมาอีกแล้วนี่ไง เมนูนี้เนี่ยมันขาดไม่ได้เนี่ยคือกระเทียมดองกับเกี๊ยมบ๊วยดองเนี่ยนะเราก็ใส่กระเทียมดองก่อนนี่กระเทียมดอง ใส่เข้าไปเลยคนนิดนึงให้เขากระจายหน่อยบ๊วยดองเดี๋ยวป๊อกใช้ประมาณ3ลูกนะบ๊วยนะ3ลูก นี่เราจะใส่ไปเลยรสชาติ เราจะไม่ปรุงแยกเดี๋ยวสงสัยอีกเอาแล้วเอาปลา สดๆใส่ไปมันไม่คาวเหรอครับเดี๋ยวมันมีเทคนิคอยู่ <laughs> ใจเย็นๆก็ตามด้วยหมูหมูเฮียจะใช้หมูสามชั้นลอกหนังออกนะเราก็มาแล่อย่างนี้แหละนะครับ เราก็ตัดเป็นเส้น ตัดเป็นเส้นๆ ตามสูตรแท้ๆเลยเนี่ยเขาใช้มันแข็งเลยนะ ใช้มันหมูแข็งมาซอยเป็นเส้นนะแต่ก็นึกว่ากลัวว่ามันมันเกินไงจะกินกันไม่เป็นเพราะมันเป็นมันแข็งล้วนๆเลย
Okay.
นะครับ อ่ะ เริ่มเดือดพอดีแล้วก็เอาหมูใส่ได้เลย เอาละ ต่อไปก็เป็นขิง โรยลงไป จะใส่เหล้าจีนเหล้าไทยเหล้าอะไรก็มีก็ใส่ได้นะ เหล้าไทยเราก็ใส่ได้ อยากใส่ใส่ได้เลย พริกไทย หม้อเนี่ยมันจะต้องใช้น้ำเยอะนิดหนึ่งเราก็จะใช้เกลือช่วยหน่อยหนึ่งก็อย่าเพิ่งเยอะนะเพราะเดี๋ยวเราต้องชิมรสชาติอีก บีบมะนาวลงไปเลย น้ำมันเยอะ เราก็ต้องรอบ๊วยอ่ะที่เราใส่ไปเนี่ยให้เขาออกรสชาติมาให้เต็มที่ก่อนมันถึงจะชิมรู้เรื่อง เราจะใส่คร่าวๆเท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมาปรุงเพิ่มทีหลังนะครับ เอาละ มาเทคนิคมาอีกแล้วเวลาผู้ชมจะเอาปลาไปนึ่งเนี่ยทำยังไงให้มันสุกเร็วแล้วไม่คาวเทคนิคดีๆจากเฮียป๊อกมาอีกแล้วพอเราล้างปลาเรียบร้อยแล้วตั้งน้ำเดือดๆเราเอาปลาลงไปลวกก่อนเนี่ยเอาลงไปลวกงี้เราไม่ได้ลวกเขาสุกนะ เราลวกเพื่อเอาความคาวหรือเมือกที่เขายังติดค้างอยู่ที่ตัวปลาเนี่ยออกเทคนิคง่ายๆเลยปลาก็สุกเร็วด้วยแล้วปลาก็จะไม่เหม็นคาวมั่นใจได้เลย อย่าลวกนานนะเดี๋ยวปลาเขาเละก็เขาเริ่มสุกแล้วปลาเขาจะเละแล้วเราก็เอาไปนึ่งได้เลยแต่วันนี้เฮียป๊อกเอามาต้มเพราะว่าเราทำแปะซะวันนี้เรามาต้มเรายังไม่ชิมรสชาตินะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้มไปเนี่ยประมาณ10 นาทีต้มมันจะเร็วกว่านึ่งนะนึ่งมันจะช้ากว่าเดี๋ยวเราจะปิดฝาเลยไฟก็กลางๆเพราะว่าเราจะไม่ให้เขาเดือดแรงปิดฝาไว้ประมาณ10 นาที แต่ถ้าไปนึ่งก็อย่างน้อย15 นาทีขึ้นนะครับนี่ก็ใกล้จะ10 นาทีแล้วเรามาเช็คดูก่อนว่าเขาสุกไม่สุกโอ้โห เฮ้ยสุกแล้วนี่ สุกแล้วกินได้เลย นี่ดู อันนี้ความหอมเนี่ยมันต้องมีนี่โรยด้วยนี่โรย นะ เท่านี้แหละก็เสร็จแล้วนะครับง่ายๆเนี่ยกับเฮียป๊อกปลาช่อนแป๊ะซะแบบโบราณแต่ยังไม่พอเด็กๆบอกทำให้เหมือนร้านอาหารหน่อยทำให้มันเหมือนอยู่ในร้านอาหารสักหน่อยบรรยากาศ เราก็จะ ครับเราจะยกเข้ามา ตายแล้วไม่ใช่เหรอวะ ตายแล้วนะเองอย่าดิ้นดิเองตายแล้วเนี่ยเห็นไหม เนื้อเขาเนี่ยถ้าปลาเขาสดเห็นไหมเนื้อเขาจะฟูแล้วขาว แต่ถ้านึ่งเกินสุกเกินเนื้อเขาจะหดกลับนะแล้วมันจะด้านแล้วไม่อร่อยแล้วทีนี้ คุณผู้ชมดูเห็นไหมเนื้อ เขาจะเห็นไหมขาวฟูเลยนี่เรามาสร้างบรรยากาศให้มันเหมือนเป็นนั่งใน อะไรนะในภัตตาคารเหรอ
ว้าว
<laughs> ทำบรรยากาศให้เหมือนหน่อย เอาขึ้นนี่เลยดีกว่า พอมาใส่ตัวปลาเนี่ยเวลาเราทำน้ำก็ต้องทำเผื่อนะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเดือดแล้วน้ำมันแห้งไงเราต้องมีน้ำคอยเติมให้เขานะ นี่แหละปลาช่อนแป๊ะซะแบบโบราณที่หายไปจากเมนูในร้านอาหารที่มันหายไปนี่แหละคือเมนูนี้แหละ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราเป็นกำลังใจให้ชาว CHEDKROK พวกเรานะครับ แล้วพบกันใหม่กับผมเฮียป๊อกวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ